นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจัตตารโหสติปัฏฐานาจัตตารโหอิทิปาทาสัมมาอาชีโว จัตตารโรสติปัฏฐานาจัตตารโออิทิปาทาสัมมาอาชีโวจัตตารโรสติปัฏฐานาจัตตารโออิทิปาทาสัมมาอาชีโวจัตตารโรสติปัฏฐานาจัตตารโออิทธิปาทาสัมมาอาชีโว จัตตารโอสติปัฏฐานาจัตตารโออิทธิปาทาสัมมาอาชีโวจัตตารโอสติปัฏฐานาจัตตารโออิทธิปาทาสัมมาอาชีโวจัตตารโอสติปัฏฐานาจัตตารโออิทธิปาทาสัมมาอาชีโว จัตตารโรสติปัฏฐานาจัตตาโรโออิทิปาทาสัมมาอาชีวโวจัตตารโรสติปัฏฐานาจัตตาโรโออิทิปาทาสัมมาอาชีวโว